ศูนย์ไกล่เกลี่ยที่ทำมาแล้วเป็นร้อยร้อยคดี เช่นสน.ตลิ่งชันนะครับสน.บางขุนเทียนซึ่งพวกเราเองก็เป็นทีมงาน
กฎหมายจะแบ่งแยกอย่างชัดเจนว่าแต่ละหมวดใครเป็นคนรับผิดชอบแต่ละชั้นใครเป็นคนรับผิดชอบ แต่นี่ในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิ์เรารับผิดชอบภาคประชาชน ถ้าชั้นสอบสวนนะก็เป็นของพนักงานสอบสวนของชั้นตำรวจ
ก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆประธานหรือคณะกรรมการศูนย์ทุกท่านนะครับ ก็ขณะนี้เรามากันเกือบสามร้อยศูนย์เนี่ยฮะสิ่งหนึ่งที่จะท้อนให้เห็นก็คือพวกเรามีจิตอาสา
ครับผม
นะครับในการที่จะทำ
เรามีการคัดเลือกนะครับต้นแบบของสำนักงานเขตหรือศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนอยู่แต่ละโซนแต่ละเขตเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดหกโซนนะครับ
ศูนย์สอนอตลิ่งชันเนี่ยก็สะดวกในเรื่องของการเดินทางนะครับแล้วก็มีห้องประชุม
สำเร็จก็ติดกับโคโลนะครับและอย่างเป็นหน่วยงานใกล้เคียงกัน
สนับสนุนโดยบริษัทชับไลท์แอชัวรันจำกัดมหาชนผู้ให้บริการด้านการประกันภัยระดับสากลของโลก
ครับผมทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ช้าง
สวัสดีครับ
ทนาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคนดังนะครับวันนี้มาทำอะไรที่ไหนครับ
วันนี้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนนะฮะการไกล่เกลี่ย
เมื่อครู่เราเจอท่านอธิบดีแล้ว
ครับ
นะสัมภาษณ์ท่านแล้ว
ครับ
นะครับท่านมอบเลยนโยบายคุณภาพ
ครับ
ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับ
ครับ
ที่ท่านได้ผลัดเปลี่ยนนะครับนโยบายไปแล้วเนี่ย
ครับ
เพิ่มเติมในเรื่องของอ่าปริมาณ
ครับ
นะครับตอนนี้สู่การขับเคลื่อนโดยเชิงคุณภาพนะฮะและต้องเป็นพื้นฐานเดียวกันตอนนี้ก็คือว่าเชิงนโยบายนะครับแล้วก็เชิงคุณภาพเนี่ยแล้วก็เป็นเชิงรุกด้วยนะครับในการปฏิบัติการการขับเคลื่อนพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิ่งหนึ่งเลยครับเราต้องแยกให้ออกว่าหมวดห้าเนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องของลหุโทษ
ครับ
ที่เป็นคดีที่ยอมความได้ในการตกลงเจรจา
ครับ
ท่านก็ให้นโยบายในเรื่องของการที่จะส่งเสริมนะครับให้มีศูนย์นะครับปัจจุบันเนี่ยมีอยู่มากกว่า สามร้อยแปดสิบ
ครับ
ศูนย์ในประเทศไทย
ครับ
ฉะนั้นถือว่าไม่น้อยนะท่านนะ
ใช่ใช่
แล้วก็อยู่แถวไหนใกล้ไหนเข้าที่นั่นได้เลย
ครับ
นะฮะทีนี้ท่านว่าเป็นสิ่งที่ดีงามไหมตรงนี้
ก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
อ่า
ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าประชาชนทั่วประเทศเนี่ยยังไม่ทราบ
อืม
ว่ามีหน่วยงานการไกล่เกลี่ย
ครับ
ก่อนฟ้องนะครับ
อ่าฮะ
การขึ้นสู่ศาลการไปพบเจ้าพนักงานสอบสวน
อืม
ซึ่งอย่างนี้มันยังเป็นข้อติดขัดที่กระทรวงเรายังเผยแพร่ไปไม่ทั่วถึง
อืม
นะครับดังนั้นกิจกรรมวันนี้จึงเป็นประโยชน์ที่ส่งเสริม
ครับ
ที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยที่ตั้งมาทั่วประเทศ
ครับ
ได้ขับเคลื่อนจริงๆจังๆเสียที โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สื่อมวลชนทั้งหลายนะครับ
ครับ
ที่ทราบข่าวนี้ช่วยเผยแพร่กันออกไป
ครับ
ให้กว้างขวางในท่านที่ท่าน
คือคือพูดง่ายๆว่าภาคประชาชนเนี่ยเราเน้นเลยว่าภาคประชาชนเนี่ยเข้าถึงพื้นที่นะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องของคดีที่เป็นอาญาเนี่ยก็ต้องอยู่ในชั้นโรงพักพนักงานสอบสวนเพราะว่ามันเป็นคดีตามอาญานะฮะมันมีความผิดฐานที่มีความรุนแรงมากกว่า
ครับ ใช่ ชั้นสอบสวนครับ ครับ ครับ
สามปีนะครับ
ครับ
เราก็เลยต้องมีการแยกหมวดนะครับแล้วก็เป็นการดูแลความรับผิดชอบนะครับขึ้นตรงต่อสถานีตำรวจนครบาล
พนักงาน พนักงานสอบสวนก็จะรับเรื่องนี้ไป
อ่า
ส่งต่ออัยการแล้วก็ขึ้นสู่ศาลต่อส่วนหมวดที่ห้าเนี่ยเป็นของภาคประชาชนเดินเท้าเข้ามาหาผู้ไกล่เกลี่ยประจำชุมชนก็ได้นะครับผู้ไกล่เกลี่ยประจำเขต
ครับ อืม ใช่ ที่มีสถานที่ตั้งศูนย์แล้วก็เห็นเด่นชัดแน่นอน
ครับ ครับ
ทีนี้ทีนี้ปัญหาปัญหาเวลาที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยสังเกตได้ง่ายว่าผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่นะในที่สถานที่ศูนย์ทีนี้ไม่ได้ถือบัตรที่ว่าไกล่เกลี่ยได้ทั่วราชอาณาจักรก็จะต้องไปศูนย์นั้นใกล้บ้านท่าน
ครับ ใกล้บ้านท่านครับ
เพื่ออำนวยความสะดวก
ใช่ใช่
เหตุเกิดที่ไหนต้องไปที่
ก็ไป ท้องที่เรา
อ่าเพราะไม่งั้นแล้วถ้าข้ามเขตไปไกลเนี่ย
นะครับ มันมันจะ
อ่ามันก็จะไม่สามารถที่จะมีอ่าการสืบสวนสอบสวนอำนาจ
อำนาจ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 เขาไกล่เกลี่ยใช่ใช่ใช่
ในการในการสอบสวนได้แล้วก็ การที่จะยุติข้อพิพาทได้นะครับ
ใช่ใช่
ก็มีระเบียบอยู่นะครับก็อยากจะฝากข่าวข่าวนะครับไปที่ Facebook Fanpage นะครับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ
มันเป็น ภาพ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของประชาชนนะครับ
ใช่ใช่ครับผมครับ
ที่จะได้ทราบข้อมูลแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับอืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องจ้างทนายความก็ดี
อ่าพี่พี่ช้างเป็นทนายความก็ไม่ได้เงินนะอย่างนี้นะ
ก็เป็นทนายความอาสานะครับช่วยเขาเยียวยากัน
อ่าครับผม ครับผมครับช่วยเหลือประชาชนมันไป
นะครับ ขอโทษกันไปอะไรกันไปก็เยียวยากันไปก็จบเรื่อง
ครับอืมครับผมครับ
ไม่มีคดีความ
ครับผมครับอืม
ไม่มีประวัตินะครับ
อ่าฮะ
ก็ชนะทั้งสองฝ่ายไม่มีใครแพ้
โอเคโอเคได้ครับครับยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับ
ครับ
บรรยากาศภายในด้วยแล้วก็สัมภาษณ์นะครับพี่ๆเราที่เป็นส่วนหัวหน้าฝ่ายนะครับอย่างเช่นท่านดร
ดรทัพพัก
ทบพักนะครับบูรณสิงห์นะครับผู้อำนวยการกองระงับข้อพิพาทนะครับได้มาให้องค์ความรู้
ครับ ผู้อำนวยการอ่า ครับ ครับ
แล้วก็ให้การสรุปนะครับในเนื้อหาของการที่มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ
ครับ
นะครับขับเคลื่อนนะครับศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนกรุงเทพมหานครและก็ทั่วประเทศครับผมครับ
ครับ
แล้วพบกันครับ
เราสักครู่ครับ
งานประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเบสท์เวสเทิร์นพลัสแวนด้าแกรนด์ จังหวัดนนทบุรี ได้มีการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยนางสาวเอมอรเสียงใหญ่ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม ได้เล็งเห็นบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่มีบทบาทความสำคัญในการขับเคลื่อนการระงับข้อพิพาทในสังคมไทย ซึ่งเป็นกลไกที่ช่วยให้ประชาชนสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบยุติธรรมแบบดั้งเดิม และช่วยลดภาระ งานของศาลและช่วยให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นและได้พัฒนาแนวทางการขับเคลื่อนการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนการพัฒนาหลักสูตรอบรมผู้ไกล่เกลี่ยการสนับสนุนเงินทุนแก่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการไกล่เกลี่ยและดร.ธปภักดิ์ บูรณสิงห์ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการระงับข้อพิพาทได้บรรยายหลักเกณฑ์และวิธีการรับคำร้องการรับรองข้อตกลงและการเบิกจ่ายค่าตอบแทนของผู้ไกล่เกลี่ยของศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนและยังมีวิทยากรผู้ชำนาญการพิเศษในด้านต่างๆได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนอาทิว่าที่ร้อยโทชีวีวัฒน์หวานอารมณ์นักวิชาการยุติธรรมชำนาญการพิเศษนายพีรพัฒน์บุญรอดนักวิชาการยุติธรรมชำนาญการพิเศษและนายวรดุลจันยามั่นนักวิชาการยุติธรรมชำนาญการทั้งนี้การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนเป็นกลไกสำคัญในการระงับข้อพิพาทในชุมชนโดยใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนช่วยให้คู่กรณีสามารถหาทางออกร่วมกันได้อย่างสันติและยั่งยืน
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ป๊อบพระสีวลียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ผมทนายช้างยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กับท่านเอมอรเสียงใหญ่อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านมากล่าวเปิดงานในการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนท่านมีนโยบายเชิงคุณภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกี่ยวกับศูนย์การไกล่เกลี่ยนะครับทั้งทางภาคประชาชนภาคทางราชการของตำรวจและก็สำนักงานเขตครับท่าน
คือต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยเรื่องการไกล่เกลี่ยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะทำให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันได้เพราะว่าถ้าไม่มีการไกล่เกลี่ยเมื่อมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะก็ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลจะมีฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายแพ้อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายชนะในที่สุดก็ยังอยู่ร่วมกันแต่ว่าก็จะไม่ถูกกันการไกล่เกลี่ยจะทำให้ถอยหลังกันคนละก้าวหรือว่าลดลาวาศอกกันนิดนึงเพื่อให้เราอยู่ร่วมกันได้ยอมเพื่อจะให้วินวินด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะในส่วนของผู้ไกล่เกลี่ยก็เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากเลยที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งโดยที่ผู้ไกล่เกลี่ยในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเราดูภาคประชาชนค่ะภาคประชาชนเนี่ยคือจริงๆหลักการต้องอยู่ในชุมชนอยู่ในชุมชนอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนเพื่อที่ว่าชุมชนนี้เขาจะรู้จักเกิดเหตุปั๊บก็ไปที่ชุมชนจูงมือกันไปนะไปพูดคุยตกลงกันในชุมชนแต่ว่ามาณวันหนึ่งด้วยความที่อาชุมชนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างเพราะว่ามันกลายเป็นสังคมเมืองมากยิ่งขึ้นแล้วก็หลายๆคนอาจจะ เป็นสังคมเมืองนะเมื่อมีเกิดเหตุปั๊บก็จะไปที่สถานีตำรวจท่านผู้บริหารในอดีตก็เลยบอกว่าอ่ะในเมื่อทุกคนหลายๆคนเนี่ยไปที่สถานีตำรวจก็เลยไปตั้งศูนย์ประชาชนถ้าเกิดในกรณีที่ตามกฎหมายพรบไกล่เกลี่ยให้ภาคประชาชนเป็นคนไกล่เกลี่ยก็ตำรวจจะเป็นผู้รู้ว่าเออมาตรานี้มาตรานี้หรือว่าข้อกฎหมายแบบนี้ให้ภาคประชาชนไกล่เกลี่ยก็เลยบอกว่านั้นก็เหมือนไปที่สน.เลยก็มีการตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนแต่อยู่ในสถานีตำรวจนะคะแต่ต้องไม่ได้ในชั้นสอบสวนนะคะเขาแยกกันอย่างชัดเจนว่า ชั้นประชาชนก็คือมีหลักเกณฑ์มีทั้งคลังแพ่งมีทั้งคดียอมความได้คดีละเมิดนิดหน่อยแต่ถ้าชั้นอาญาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นกฎหมายอยู่คนละหมวดกันเลยค่ะในชั้นสอบสวนชั้นอัยการก็มีอัยการยังไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ก็ไปชั้นศาลก็คือเป็นระบบ step step ไปแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนกฎหมายจะแบ่งแยกอย่างชัดเจนว่าแต่ละหมวดใครเป็นคนรับผิดชอบแต่ละชั้นใครเป็นคนรับผิดชอบแต่นี้ในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิเรารับผิดชอบภาคประชาชนถ้าชั้นสอบสวนนะก็เป็นของพนักงานสอบสวนของชั้นตำรวจและซึ่งเราก็ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการของตำรวจแต่นี้ที่มาเกี่ยวข้องและอาจจะสับสนกันบ้างนะคะซึ่งมีข้อเสนอแนะหลายคนก็คือภาคประชาชนที่ไปตั้งอยู่ที่สถานีตำรวจก็เลยอาจจะสับสนกันบ้างว่าเอ๊ะยังไงอันไหนเป็นชั้นไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นเรื่องของกรมคุ้มครองสิทธิ์ที่จะต้องไปคุยกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทำความตกลงกับพวกเราให้ชัดเจนนะคะว่าเราต้องเข้าใจว่าตอนนี้เราสวมหมวกผู้ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนค่ะภาคประชาชนบทบาทอำนาจหน้าที่แค่ไหนอย่างไรคุณสมบัติแค่ไหนอย่างไรนะคะวันนี้เรามาทำความเข้าใจให้ชัดเจนยิ่งขึ้นตอนอบรมอะค่ะเราก็อบรมนะมันเยอะนะหลายวันจะมึนไปหมดเลยค่ะพอมาวันนี้เราเริ่มคล่องขึ้นเก่งขึ้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นวันนี้มาทบทวนถือว่ามารื้อฟื้นมาทบทวนกันอีกสักนิดนึงที่เราเข้าใจบางทีไม่ถูกต้องนะหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมามาทบทวนแล้วเสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะให้มีขึ้นก็คือแล้วศูนย์ไหนและเป็นศูนย์ที่ไว้ให้คนที่ยังไม่มีประสบการณ์หรือมือใหม่สามารถเป็นเทรนนิ่งได้เพราะว่าต้องบอกว่าที่กรมอะค่ะเป็นเป็นศูนย์ภาครัฐนะมีภาคประชาชนมา train กับเราเนี่ยเราก็รับได้ไม่เยอะค่ะวันอะหลักเป็นหลักสิบเราต้องหาศูนย์แล้วก็ไม่อยากให้เขาเดินทางไกลอยากให้อยู่ใกล้ๆบ้านแต่จริงๆนะคะหลักการพื้นฐานของเขาศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนควรที่จะอยู่ในชุมชนควรที่จะอยู่ใกล้ใกล้ชิดกับประชาชนอยู่กับในอยู่กับในชุมชนของตัวเองดีที่สุดเมื่อก่อนก่อนที่จะมีพรบเราอยู่แต่บ้านในชุมชนหาบ้านไหนพร้อมก็ตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมาเลยจูงมือกันไปบางแห่งอาจจะในเขตอะไรเงี้ยแล้วแต่อะไรเนี่ยค่ะ
เพื่อให้เข้าถึงประชาชน
ใช่ใกล้ชิดกับประชาชน
ทราบทราบว่าท่านก็อบรมหลักสูตรนี้ตั้งแต่รุ่นที่สิบหก
อ่ารุ่นรุ่นแรกๆค่ะ
อันนี้สามสิบห้าแล้วก็ไปไปทั่วประเทศไปช่วยในงานเรื่องของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ตลอดระยะเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับก็ทางสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์มูลนิธินะครับในฐานะที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยด้วยก็พยายามขับเคลื่อนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้มากที่สุดทีนี้ก็ถือว่าวันนี้ได้รับนะครับได้รับนโยบายเชิงคุณภาพถือว่าเป็นเหตุผลที่ดีเลยเนาะเพราะว่าที่เราอ่ะปฏิบัติงานมาทั้งหมดเนี่ยก็จะขาดความรู้ความชำนาญของผู้ไกล่เกลี่ยแล้วก็ความเข้าใจผิดนะครับในเรื่องของการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่ได้รับสิทธิหรือว่าผ่านหลักสูตรนี้มานะครับก็น่าจะมีตรงด้านนี้นะครับท่านนะว่า หลายๆท่านเนี่ยบางท่านยังไม่เข้าใจนิยามคำว่าเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่ดีเลยนะครับก็อาจจะทำให้คลาดเคลื่อนในเรื่องข้อมูลวันนี้ท่านก็มาชี้แจงให้เห็นชัดเจนเลยว่านโยบายคุณภาพเนี่ยแบ่งสรรอย่างไรหมวดสี่คืออะไรคือด้านกฎหมายอาญา นะแล้วก็หมวดห้าคือหมวดทางด้านแพ่งและหูโทษ
อืม
ที่สามารถที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงนะครับทุกภาคส่วนนะครับวันนี้ท่านอยากจะได้อะไรจากทางประชาชนหรือว่าสื่อมวลชนที่จะนำไปบอกต่อให้มั่นใจได้ว่าวันนี้นโยบายของเรากำลังจะทำให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลที่จะเกิดขึ้นครับ
จำความได้ด้วย ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณนะคะ สื่อทุกสื่อ ร รวมทั้ง เอ่อ ประชาชนทุกคนที่เป็นสื่อบุคคลด้วยนะคะ ที่จะไปช่วยเผยแพร่ว่า
ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้มันมีตัวกฎหมายตัวนี้นะ มันมีศูนย์อยู่บริเวณนี้นะ
อืม
ช่วย ช่วย ช่วยกันประชาสัมพันธ์ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีเหตุตรงนั้นเขาก็จะไม่สนใจ ต่อเมื่อมีเหตุที่จะต้องขึ้นโรงขึ้น่ศาลเนี่ยจะเริ่มหาแล้ว
ใช
เอ๊ะ มันมีตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วตรงเนี้ยค่ะ ก็อยากจะให้เหมือนมีช่องทางรู้ว่า อ๋อ มันมีศูนย์แบบนี้เกิดขึ้นนะ แล้วก็พวกเราเนี่ยค่ะจะเป็นสื่อที่ช่วยกันเผยแพร่ต่อไปนะ
ครับผม
ก็เยียวยาประชาชนที่เดือดร้อนได้นะลดขั้นตอนของศาล
คะรวมทั้งคน ใช่ใช่ อา
ลดขั้นตอน
อา
คือ
ของพนักงานสอบสวนได้
ใช่แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของ
อืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ประชาชนด้วยค่ะเพราะว่าการที่จะไปขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีอาญาเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่ว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่เยอะนะคะต่ำประมาณไม่รู้กี่สิบเท่านะคะค่ะ
ต้นสุด
นะฮะในส่วนของทั้งภาค
ค่ะ
ประชาชนแล้วก็ภาคของพนักงานสอบสวน
ค่ะ
นะก็ได้ได้ทำประชาพิจารณ์มาเนาะเราก็ได้เข้าไปร่วมประชุมและทนายช้างเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยด้วยก็ไปทำปฏิบัติหน้าที่
อืม อืม
ให้ความรู้ประชาชน
ประธานศูนย์ด้วยฮะแล้วก็เผยแพร่ทั่วประเทศเลย
อ่าเนี่ยครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ช่วยกันฮะครับ
ก็เลย อ่าก็อยากจะให้ท่านฝากอะไรกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้ทราบข่าวในเรื่องของการนำกฎหมายพระราชบัญญัติ
ค่ะๆค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยมาใช้ปฏิบัติแล้วก็เป็นทางเลือกครับท่าน
ค่ะ การอยู่ในร่วมกันในสังคมหมู่มากนะ
ครับ
เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะอยู่แบบไม่
หลีกหนี
เออไม่ไม่ไม่มีข้อ
ข้อขัดแย้งไม่ได้ต้องมี
คือมันต้องมีข้อขัดแย้งมั่งนะ
ครับท่าน
อาจจะขัดแย้งมากขัดแย้งน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้ก่อนที่จะไปขึ้นโรงขึ้นศาลเสียค่าใช้จ่าย เอ่อ เสียเพื่อนบ้าน หันมาใช้ระบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นระบบนี้เป็นระบบที่
ครับ
เอ่อ ต้องบอกว่าในอดีตก็เคยมีมาแล้วนะคะ เราในสมัยโบราณนั้นเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องมีกฎหมาย
ครับ ตกลงกันพ่อเมือง
เออ นะ ใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็มา
ค่ะ
เอ่อ เจรจากัน ตอนนี้มีกฎหมายรับรองแล้ว ไม่ดำเนินการตามข้อตกลง ศาลก็จะบังคับตามกฎหมายนี้เลย
อืม
ยืนยันนะคะว่า
ครับผม
ศาลจะบังคับตามข้อตกลงที่เราตกลงกันเลยนะคะ
ครับผม
จะไม่มีการดำเนินการทางโรงทางศาลเกิดขึ้นอีกนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเป็นทางเลือกให้ทุกคนอีกทางหนึ่งค่ะ ที่จะ
เข้าถึงได้ง่ายครับ
อ่า อยู่ในชุมชนของตัวเองเลยค่ะฝากสื่อทั้งสองท่านช่วย
อืม
ครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยค่ะขอบคุณ
ยินดีเลยครับ
ขอบพระคุณท่านมากครับ
ค่ะดีค่ะ
ขอบพระคุณท่านมากครับ
สำหรับวันนี้ครับ
สวัสดี
ที่เมตตา
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาให้ความรู้กับ
ครับผม
ค่ะ
พวกเราและประชาชนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ
ขอบคุณครับครับผม
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ตอนนี้ก็อยู่กับท่านพี่ดร.ทบพักษ์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการในกองส่งเสริมระงับข้อพิพาทกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
ครับ
วันนี้พี่ช้างเราได้ฟังนโยบายนะครับคุณภาพของท่านอธิบดีของคุณเอมออนนะเสียงใหญ่ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้หลังจากที่เราได้ประชุมแล้วก็กิจกรรมที่จะมีนโยบายในการขับเคลื่อนนะครับห้าสิบเขต
ครับ ครับครับ ครับ
ครับ
อย่างเป็นรูปธรรม
ครับ
ครับ
นะครับก็อยากจะให้ท่านพี่ธนภักดิ์เนี่ยได้ทราบถึงในเรื่องของ นโยบายไปแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของว่ากิจกรรมหลังจากนี้ที่จะขับเคลื่อนอย่างไรครับผมครับ
อืม ครับ ครับ ก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆประธานหรือคณะกรรมการศูนย์ทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็ขณะนี้เรามากันเกือบ สามร้อย ศูนย์เนี่ยฮะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นก็คือพวกเรามีจิตอาสา
ครับผมใช่ครับ
นะครับในการที่จะทำ ทีนี้เนี่ยในแต่ละท่านเนี่ยก็อาจจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในแต่ละศูนย์ไม่เท่ากัน
ครับผม
วันนี้เนี่ยเราก็เลยพัฒนากลไกขึ้นมาอีกกลไกหนึ่ง เขาเรียกว่าศูนย์ต้นแบบในการที่จะฝึกงานหรือปฏิบัติงานระดับพื้นที่
ครับ
ซึ่งเป็นจิตอาสานะ เพราะบางทีเนี่ยศูนย์นี้เนี่ยอาจจะทำได้ศูนย์นี้ทำได้ดีมากศูนย์นี้ทำไม่ได้ทำหรือทำไม่เป็น
ใช่ครับผม ครับอืม ครับ ครับผม ครับผม
ครับ
อืม
ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ดังนั้นทิศทางของเราก็คือเราจะให้ประชาชนที่มีจิตอาสาในแต่ละศูนย์เนี่ยไปเรียนรู้กันใน
อืม ครับ
อ๋อ
วิธีการปฏิบัติงาน
ครับ
อืม
นะฮะ กรมก็จะมีหน้าที่แค่เพียงประคับประคองออกกติกาหลักเกณฑ์
ครับ
อืม
แต่ว่าศูนย์เนี่ยจะเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติจริง
ครับผม
อา
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเกิดตัวแบบต่างๆที่อยู่ในเขตต่างๆเนี่ยที่จะช่วยในการที่จะเกื้อหนุนกัน
ครับ
ครับ
นะฮะ เป็นศูนย์ต้นแบบที่จะไป support เพื่อนๆ
ครับผมครับ
ดังนั้นก็เชื่อว่าการที่ประชาชนเรียนรู้ด้วยวิถีของประชาชนเองก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น
อืม ครับผม
นะเรามีหลายๆศูนย์ที่เขามีผลงานเข้มแข็ง
เมื่อครู่เนี่ยมีการคัดเลือกแล้วแบบว่าสุดยอดมากเลย
นะครับ อ่า
คือเขาลงฉันทานุมัติฉันทามติโดยการที่นำเสนอแต่ละศูนย์ที่มีผลงาน
ใช่ อ่า ถูกต้องอ่า
แล้วก็จนได้ผู้แทนขึ้นมา
อ่า
เขาเรียกว่าต้นแบบของที่จะ
อ่า ใช่ใช่
ไปปูพรมในพื้นที่
แล้วผมเชื่อว่าในอนาคตปีถัดไปเนี่ยมันก็จะไม่มีศูนย์
ครับ ครับ
สมมุติว่ามีศูนย์ต้นแบบแค่เพียงสิบ มันจะขยับไปจากสิบเป็นยี่สิบ
ครับ
มันเกิดการเรียนรู้และปฏิบัติจริง
ครับ มันเหมือนกับว่ามีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นให้ใกล้เคียงแล้วก็
ถูกต้อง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 
ทางกรมก็จะ support ในเรื่องของข้อกฎหมายที่เขียนผิดไปแล้วเขียนไม่
ใช่ ใช่ถูกต้อง เขาก็จะมั่นใจ
อะไรไม่ได้เลย ตอนนี้
อืม
เขาก็จะมั่นใจ
สมบูรณ์แบบเลย
เขาจะมั่นใจขึ้นดังนั้นก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับผมครับ ครับ
แล้วก็อาสาเป็นศูนย์ต้นแบบ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ยังมีการเขาเรียกว่ารับสมัครการเป็นตัวแทนเขตด้วย
ครับ อื
อันนี้ก็แสดงว่าเขาเป็นจิตอาสา
ม
นอกจากทำในศูนย์แล้วเนี่ยเขายังจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างหน่วยงานของรัฐกับศูนย์ที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
ครับ อืม ครับผม
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่างานนี้ไม่ได้มีค่าตอบแทนที่อะไรมากมายแต่เป็นจิตอาสาที่เราทำแล้วเนี่ยทำให้ชาวบ้านเขาได้แก้ปัญหาเนี่ยพี่ๆเขาเห็นความสุขจากตรงนั้นเนี่ยเขาก็ยังที่จะมาช่วยเราต่อ
อืม ครับ โอ้ อิ่มใจอิ่มบุญ
ดังนั้นนอกจากเราไปช่วยชาวบ้านแล้วเรามาช่วยคนทำงานด้วยกัน
อืม โอ้สุดยอด
ครับๆ
นะเป็น network ซึ่งกันและกันวันนี้ก็เป้าหมายก็คือ
เลย ใช่ครับ อย่างพี่ช้างในทนายนี่ไปบ่อยมาก ช่วยประชาชนด้าน
นั่นแหละ
ไปทั่วประเทศครับ
กฎหมายด้านข้อ
ตอนนี้เราช่วยชาวบ้านตอนนี้บางเพื่อนบางคนยังทำไม่ได้
อ่าโอ้ สุดยอดเลย ครับ
เราดึงเพื่อนไปด้วย
ครับ
ครับ
อืม
ฝึกเพื่อนไปด้วย
ครับ
อา
เราก็จะมีทีมงานที่ไปช่วยชาวบ้านได้มากขึ้น
มากขึ้นครับ
ครับผมครับ
เราคาดหวังอย่างนั้นนะแล้วก็เชื่อว่าพี่ๆเนี่ย
ครับ อา ครับ
สามารถที่จะเขาเรียกว่าทำงานได้ดีขึ้น
อืม
ได้ครับ
ทำงานได้ดีขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณ
อืม ครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณมากครับท่าน
อ่า
ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ครับพี่ช้างด้านหลังเรานี่คือเจ้าพนักงานนะของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมมาเองเลยนะฮะ
อ๋อ กรมคุ้มครองสิทธิอ๋อครับอ๋อนี่มาหมดหมดทั้งแผนกเลยนะครับเนี่ย
โหมาทั้งแผนกแล้วทำงานกันขมักเขม้นมากเลยเพราะว่าเขตมันเยอะไงต้องแยกโซนแล้วคนมาอบรมกว่าห้าร้อยคนน่ะ
ครับ อืม
พี่คิดดูอ่ะใช้เวลาประมาณต้องประมาณครึ่งชั่วโมงให้แล้วเสร็จอ่ะเนี่ยดูเดี๋ยวเกี่ยวกาวเกี่ยวมันยังไม่ได้กินข้าวเลยครับท่าน
ห้าสิบเขตนะครับมาหมดเลยนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ
โอ้ไม่ธรรมดามากโอ้โห สุดยอดมากเลย
ครับเจ้าที่เรานี่เสียสละมาก
มากนะฮะครับผมฮะ
นะครับ ก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับทุกงานจะเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่กินข้าวเลยนะครับเช้ากินแต่กาแฟอย่างเดียว
อืมครับ อืม อืมแน่นอนที่สุด
ไม่มีเวลากินข้าวเลย
ครับผมครับโอเคครับ
น่าเลื่อมใสมากครับน่ายกบุญกุศลนี้ให้เจ้าเจ้าหน้าที่
ครับผม สาธุครับ
กรมคุ้มครองสิทธินะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นบรรยากาศที่สุดยอดที่สุดก็คือเรามีการคัดเลือกนะครับต้นแบบของสำนักงานเขตหรือศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนอยู่แต่ละโซนแต่ละเขตเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดหกโซนนะครับเราไปดูบรรยากาศการคัดเลือกกันนะครับเราไปดูโซนที่หนึ่งก่อนเป็นไงบ้างครับนี่นี่คือบรรยากาศหนึ่งในโซนจะเป็นต้นแบบในการศึกษางานนะครับเขาก็จะมีการรวมกลุ่มกันโซนพื้นที่เสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็ present ว่าเขาได้จะเป็นต้นแบบนี่เลยครับสุดยอดเลยครับ
ศูนย์สนตลิ่งชันเนี่ยก็สะดวกในเรื่องของการเดินทาง
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็มีห้องประชุม
สำเร็จก็ติดกับบุคโลนะครับและอย่างเป็นหน่วยงานใกล้เคียงกัน
ครับ
มีอะไรแล้วก็ปรึกษากันแล้วก็ช่วยเหลือกัน
มาเลยครับมาเลยครับ
ค่ะ
มาเลยมาเลยโอ้โหนี่เรารู้แล้วครับ
ค่ะน้องน้องเจนะคะดรปิยพัฒน์ค่ะพี่ๆก็อาจจะเห็นกลุ่มแล้วเนาะก็ทำมาหลายคดีไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคดีแล้ว
อ่าอ่า ครับนี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่คัดเลือกนะครับเขตผมไม่ต้องเลยครับมอบให้กับพัฒนาไปเลยนะครับเย้ ส่งให้เรียบร้อยครับส่งเข้าประกวดโซนนี้
ใจเย็นๆนะครับ
ของเขาใครจะเป็นผู้นำในการที่จะศึกษาดูงานให้กับพื้นที่โซนอื่นๆครับผม
ยังไงก็ได้ เท่ากัน เงินเนี่ย มีแค่สี่ร้อยบาทบาทถ้าเกินคืนด้วย
กันอยู่เนี่ย
ถ้าไม่ถึงสี่ร้อยก็กลับบ้านไม่เป็นไร
นะครับ
แต่ดูดีๆในซองมันมีสี่ร้อยบาท นะอันนี้
ตอนนี้เราก็บรรยายในส่วนของการประชุมเชิงนโยบายนะครับการขับเคลื่อนศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนนะครับในเขตกรุงเทพมหานคร
ศูนย์ไกล่เกลี่ยที่ทำมาแล้วเป็นร้อยร้อยคดีเช่นสน.ตลิ่งชันนะครับสน.บางขุนเทียนซึ่งพวกเราเองก็เป็นทีมงานทั้งคณะทำงานและทั้งคณะผู้ไกล่เกลี่ยนอกจากนี้ยังเป็นทนายอาชีพนะครับคอยแนะนำในส่วนของผู้ไกล่เกลี่ยที่ไม่เคยสัมผัสในการขึ้นศาลนะครับทนายฝ่ายโจทก์เขาถามว่าไงทนายฝ่ายจำเลยถามว่าไงศาลไกล่เกลี่ยอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นผลดีกับศูนย์ไกล่เกลี่ยที่มีทนายประจำศูนย์นะครับเราคณะศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนสน.ตลิ่งชันและสน.บางขุนเทียนสน.โบกโลสำเร็จแล้วก็สน.ดุสิตเราลงอยู่ห้าสน.
ครับ ครับ
นะครับศูนย์อื่นเนี่ยถ้าต้องการนะครับไอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำ มาศึกษาดูงานได้นะครับแล้วต้องการให้ศูนย์ท่านเนี่ยเป็นที่รู้จักก็เชิญเรามาได้เราก็จะไป present ให้แล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ให้นะครับแล้วก็
วันนี้ที่เราได้ อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับโดยท่านอธิบดีนะครับคุณเอมอรนะครับเสียงใหญ่แล้วก็ท่านพี่ดรธรรมภักดิ์นะครับบุรณสิงห์นะครับ ได้ จัดนะครับกิจกรรมเชิงปฏิบัติการนะครับเพื่อขับเคลื่อน เราได้เห็นพี่ๆของ เราทุกคนเนี่ยได้แสดงความเห็น ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์นะครับแต่สำคัญที่สุดเนี่ยสิ่งที่จะบอกก็คือความเสียสละ ด้วยหัวใจนะครับการมาทำงานคำว่าอาสา คือได้ส่งเสริม เราแลกกับความสุข ที่เปี่ยมด้วยรอยยิ้มของผู้มีความทุกข์ไม่ได้เลย
ครับ
นะอย่างเช่นเวลาคนที่เขามีทุกข์เขามาร้องทุกข์กับเรานะเราเป็นผู้ไกล่เกลี่ยอาสานะเราสามารถที่จะเข้าถึงประชาชนแล้วก็แก้ไขปัญหาเขาได้ตรงจุดตรงนี้สำคัญมาก
ครับ
สำคัญมากกว่าเรื่องเงินด้วยซ้ำไป
ครับ
นะอยากจะให้ทุกท่านนะครับเข้าใจถึงกระบวนการทำงาน
บทบาทของผู้ไกล่เกลี่ย
และผมเชื่อมากเลยว่าทางกระทรวงก็ดีนะครับผู้นำประเทศก็ดีเนี่ยเขาเล็งเห็นความสำคัญ และที่สำคัญครับพวกเราต้องทำมากกว่าพูด
ครับ
สำคัญที่สุดเลยนะครับเรียนให้รู้ดูให้จำทำให้เป็น นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เออ
ตบมือดีครับรออะไรครับผมครับ
โอ้เหลือสี่ห้า
เรียนให้รู้
ไปไปหมดแล้ว
นะไม่ต้องไปสรุปอะไรมากมายเลยครับเรียนให้รู้ดูให้จำทำให้เป็น
ตบมือ ขอถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้งวดนี้นะครับงวดหน้างวดหน้า
เท่านี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ
งวดนี้เลยไปแล้ว
เป็นนโยบายเชิงคุณภาพเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่จะผลักดันให้มีผู้ไกล่เกลี่ยไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็ที่มีภูมิรู้ความรู้ความสามารถเนี่ยนำไปปฏิบัติใช้แล้วก็ตรงตามเป้าหมาย
ค่ะ
ของการไกล่เกลี่ยพระราชบัญญัติ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
นะ
และสำคัญก็คือว่าเราจะมีการไปดูศูนย์ไกล่เกลี่ยตัวอย่างด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นสนชนะสงครามที่เป็นสถานีใหม่มากแล้วก็เป็นสถานีที่ทันสมัย
โอ้ดีมากเลยครับ ครับ ครับโอ้โหท่านทนายช้างมาแล้วครับผม
นะคะ อ่า
สวัสดี
ถ้าท่าน
ทนายช้างครับ
ครับผมทนายช้าง
ท่านดูศูนย์อะไร
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
ยินดีเข้ามาร่วมบรรยายด้วย
ค่ะฮะฮะฮะ
ครับท่านด็อกเตอร์นี่ก็อยู่ทุกสอนอเลยนะครับ
ไม่ทุกสอนอ
เก้าสอนอนะครับที่ทราบ ท่านวิ่ง บริการประชาชนด้วยความเสียสละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นทั้งทั้งที่ปรึกษามูลนิธิพระสีวลีแล้วก็ใน
นะครับ ก็ก็ตอนนี้จะเข้าสังกัด
เอ่อที่ปรึกษานายกสมาคมอีก
ท่าน ด็อกเตอร์ไกล่เกลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนทนายช้าง
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีหลายที่นะคะที่ต้องทำในตอนกลางคืนเช่นทองหล่อ
โอ้
แล้วก็ชนะสงครามเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากนะคะ
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่วันนี้ได้เดินทางมาแล้วก็พี่ๆนะครับอบอุ่นเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างรอยยิ้มนะครับให้กับประชาชนนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักเราเลยคือประชาชนให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมที่ได้รับสิทธินะครับอันชอบด้วยกฎหมายนะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติใช้ได้จริงและเราในฐานะที่เป็นผู้อยู่ภายใต้การปกครองนะครับของกระบวนการกฎหมายนี้นะครับก็คือพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยเราก็จะนำไปปฏิบัติแล้วก็ ทำให้ดีที่สุดนะครับสุดความสามารถทุกแรงกายแรงใจนะครับรับรองได้ว่าคุณภาพเหนือราคา ปรบมือเลยครับรอ
เลยครับรออะไรอยู่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ในห้องรับรองนะครับท่านจะมาเปิดพิธีในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ